เข้าเทียบทุนแล้วครับ บ่าวแม็กเชียร์โตโต้แม็กส่วนปอวรัตยา ดูถึงเรือด้วย เออเอาละครับเที่ยวนี้ดูสิว่า
เฮ้ยโกงไปแล้วนะ เห็นบ่ล่ะ
บ่บ่เอาบ่เอาใสสะอาดใสสะอาดใสสะอาด
เอาละครับใครจะอยู่ใช่ไหมครับเที่ยวนี้ เนื้อ
บ่บ่ควรบ่ควรไม่ควร
ข้าวเทียบทุนแล้วครับคู่นี้ใครชนะได้แชมป์ใครแพ้ได้อันดับสอง เอาละเว้ยใช่มาแล้วจ้าตาพี่เจ๊ก็มาบ่าวแม็กเอาละเว้ยเดี๋ยวนี้ ลงน้ำแดงครับไหลเข้าเส้นชัย เป็นอันว่า เรือช้างน้อยเป็นพิพัฒน์ได้แชมป์ครับอันดับที่สอง